สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนเนาะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย 59 วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูหลักหน่วยบนเนาะ หลักหน่วยบนสำหรับสูตรนี้ เราก็เริ่มใช้ตั้งแต่งวดวันที่ 1 เดือน 7 2566 เนาะ ก็เข้ามาทั้งหมด 12 งวดเนาะ สำหรับหลักหน่วยในสูตรนี้ก็ยังไม่มีงวดไหนหลุดเลย เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูต่อในสูตรนี้ เดี๋ยวมาดูคำเตือนของทางช่องก่อน คำเตือน เลขที่ได้เป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้น สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย เดี๋ยวงวดล่าสุด งวดล่าสุดออกอยู่ที่ 544 หลักหน่วยบนของเราก็เข้าที่เลข 4 ก็เข้าต่อเป็นงวดที่ 13 เนาะ เดี๋ยวมาดูต่องวดที่ 14 จะได้เป็นเลขอะไร ตำแหน่งที่เราจะใช้ก็จะเป็นตำแหน่งหลักร้อยเหมือนเดิม หลักร้อยก็จะเป็นเลข 5 เลข 5 บวกด้วยค่าคงที่ 7 ก็จะได้ 12 2 บวกค่าคงที่ 7 ได้ 9 9 บวกค่าคงที่ 7 16 ก็ได้ 6 6 บวกค่าคงที่ 7 ก็ได้ 13 ได้ 3 3 บวกค่าคงที่ 7 ได้ 0 ดังนั้นหลักหน่วยบนของเราได้ 29630 29630 ก็มาลุ้นกันต่อสำหรับสูตรนี้เนาะ สูตรหลักหน่วยบนทั้งหมดเข้ามาแล้ว 13 งวด ยังไม่มีงวดไหนหลุด ก็มาดูต่ออีก ว่างวดนี้จะเป็นงวดที่ 14 หรือไม่เนาะ ประจำวันที่ 17 มกรา 67 ทำแล้วได้ 29630 โอเค สุดท้ายนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมเนาะที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี รวยๆ ถูกหวยกันทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ